เจ็บตาย การเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นของธรรมดาบ่มีไผหลีกเว้นได้ ชีวิตสังขารของคนเพิ่นว่ามันบ่แน่บ่นอนนี่ล่ะเพิ่นว่าชีวิตสังขารของคนบ่แน่บ่นอนเพิ่นว่ามันมีเกิดมันมีแก่มันมีเจ็บมันมีตายมีฉะนั้นเพิ่นว่าสังขารปรุงแต่งสังขารบ่มันบ่เที่ยงวัฏฏะวนโยกย้ายหมายปีนละแปรปวน ควรที่พวกพี่น้องให้ร้องหำละมือขีดเสือว่าลูกกี่กำบ่เที่ยงตรงของมันละวันคืนละมุงมือนาที่ลำลวง อายุเฮานับมือสั่นนอวันไก่ขันบ่ตาย ว่าดินนอ โอ้ยนอโอ้ย ดินอ นี่ นี่ละชีวิตสังขารของคนบ่แน่บ่นอนเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาแนวสิเป็นบันไดแก้วสิเป็นบันไดทองสำหรับไตพาพวกเจ้าพี่น้องไปถึงห้องปองนิพพาน เมื่อนี้ละแนวสิพาพี่น้องไปถึงห้องปองนิพพานนั่นก็คือการกินการทานพากันจำศีลหาภาวนาไว้แน่หรือคุณพ่อคุณแม่ตาบาทและญาติน้ำมันคอยถาพระเมตไตรและแม่เนื้อ นี่ให้เกียรติเบิ้งตั้งแต่กีตะกอนเนาะแม่เนาะนี่ให้เกียรติเบิ้งตั้งแต่กีตะกอนตั้งแต่เป็นบ่าวตั้งแต่เป็นสาวนี่งามงามบัดนี้เฒ่ามาแล้วเบิ้งบอนใดก็บ่จบบ่งามเบิ้งบอนใดก็บ่เป็นตาเบิ้งเบิ้งเกมเบิ้งหน้าจังสี่ก็บ่เที่ยงให้วัดตาว่าสันก็เป็นตาจินตาเจขันจ้องดึงครึ่งหนาวและกินดีกินข้าวยังหน่อยเป็นบ่าวเป็นสาวแก้มวนส่วนพ่อลุงเอ๋ย เบิ่งมันได้กะนวลเบิ่งมันได้กะโกโตเน้นตึงตึงสู้มือนี่มันยานย้อนลงไปหมดอันว่าสังขารคนมันย้อนย่านลงเรื่อยเพิ่นว่าสังขารของคนนี้มันเป็นของบ่เที่ยง เงียงข้างขวาเงียงข้างซ้ายขันคอยทาง แต่สิตายผู้ฟังเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยเดนอ นี่ นี่ล่ะเพิ่นว่ากายสังขารแต่งตั้งทุกอย่างปัจจัยปรุง แม่ใหญ่เอ๋ยตับหรือพุงสู่อันในเนื้อหูตาแขวแนวใดปัจจัยแต่งบ่แจงแดงอยู่ใดถึงฝ่าสัวกันฟันเคยกัดกินนั่นกระล่มร้อนไปเสียเกิดโยกค้อนปวดเจ้าปันค้อนต่อยตีทั้งแขนขามูนี่แสนปวดถึงกันจากโกหันว่าลงเหมือนบ่มีวันแจ้งเนาะแม่เนาะ